เราจะมาทำการทดลองน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ว่าขวดขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนี้นะครับ จะขยายขวดจุลินทรีย์เนี่ยได้กี่ขวดนะครับ เพื่อนๆลองทายกันดูนะครับว่าขวดเนี้ยจะขยายได้กี่ขวดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่าน้ำจุลินทรีย์มีประโยชน์ยังไงนะครับ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยสามารถไปดึงไนโตรเจนในดินนะครับทำให้พืชเติบโตได้เร็วนะครับ เติบโตเร็วเป็นสามเท่าเลยนะครับ มีประโยชน์มากๆนะครับ เอาไปฉีดพ่น ฉีดพ่นต้นต้นไม้ได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะเอาไปใส่ท่อระบายน้ำนะครับ บำบัดน้ำเสียก็ได้นะครับ ประโยชน์มีมากมายเลยนะครับ ลองคอมเมนต์กันดูนะครับว่าน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยขวดหนึ่งจะขยายได้กี่ขวดนะครับ หรือเพื่อนๆเอาไปใส่ในห้องน้ำก็ได้นะครับ ลงไปในห้องส้วมเลยนะครับ ราดชักโครกไปเลยนะครับ ส้วมจะไม่เหม็น ส้วมจะไม่เต็มก็ได้นะครับ มีประโยชน์มากมายเลย พอเราใส่อาหารของจุลินทรีย์เสร็จแล้วก็มาใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์แบบนี้เลยนะครับ เราจะใส่ให้เต็มขวดเลยนะครับ แล้วเรามาลองดูกันนะครับว่า จะได้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันกี่ขวดนะครับ ลองอดใจดูนะครับ เดี๋ยวจะมีเฉลยท้ายคลิปนะครับ ตอบกันหรือยังนะครับอ่าหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เข้มๆแบบนี้เลยนะครับ เรามาทดลองกันดูนะครับว่าจะได้กี่ขวดนะครับอ่าเฉลยนะครับ ได้อยู่สิบเจ็ดขวดนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตากที่ร่มลำไรนะครับ นี่ที่มีแดดนะครับ ตากได้ประมาณยี่สิบเอ็ดวันเราก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ ฉีดพ่นทางใบผสมน้ำราดรถก็ได้นะครับ นี่ประโยชน์อยู่ท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ